โอ้อะไรกันเนี่ย อืมอ้าวอ้าว กินนมกันเลยแล้ว หลานน้อยหลานน้อยสองตัวเนี่ย โอ้ มีตังไปกินนม น้องเป็ด น้องปลอย โอ้ กินนมแล้วมากินนมแล้ว เดี๋ยวตาป้อนนม เดี๋ยวสิ มาหาตาน้องเป็ดน้องปอยเนี่ย อ่ากินนมกันแล้วมากินนมกันแล้ว อ่ารุ่นใหญ่กินก่อนให้รุ่นใหญ่กินก่อน มีทองหัวล้าน เผาตุงสุดหล่ออันนี้มีตัง ให้รุ่นใหญ่กินก่อน พ่อไม่ปลุกเนี่ยไม่ตื่นกันเลยนะเนี่ย พ่อต้องปลุกกินนมกันนะเนี่ย ปลุกเด็กแสบ หืม หิวนมยังเนี่ยหืม หืม ตัวน้อยของตาเนี่ยหิวนมหรือยังเนี่ยหืม อะไรละน้องพลอยมาเนี่ย มาหาตาเร็ว <laughs> มาหาตาแล้วมาหาตาแล้ว กินนมไหมลูก หืม มีตังค์อิ่มแล้วยัง ดู มี